สวัสดีค่ะ และพบกับ Lek Jra ห้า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  วันนี้นะคะ Lek Jra ออกเดินทางอีกแล้วค่ะ กับรายการเดินทางเป็นเพื่อนกัน <laughs> ตอนนี้นะคะจอดรถสนิทเพราะว่าเรากำลัง รอเพื่อนอยู่ที่หน้าบ้านจ้ะหน้าบ้านเพื่อนเลยก็คือ <laughs> ข้าพเจ้าต้องกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่ก็ต้องมารับเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน และตอนนี้นางก็ยังทำงานไม่เสร็จจ้า วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เราก็เป็นวันหยุดยาวด้วยแต่ เพื่อนบอกว่าวันหยุดมีแค่ในปฏิทินจ้า วันนี้ยังทำงานอยู่เลย หน้าเป็นอะไรเนี่ย เออ คือเห็นหน้าแดงๆอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าเราไปแพ้อะไรมาอีก เราเพิ่งแพ้เมื่อกี้เลย เป็นเพราะว่าเรากินปลาอะไรสักอย่างหรือเปล่า คือกินแล้วก็ผื่นขึ้นเนี่ย คือผื่นขึ้นเต็มเลย แพ้บ่อยมาก ไม่รู้แพ้อะไร เพราะอายุเยอะขึ้นแล้วคนเราก็แพ้เนาะ มีใครแนะนำวิธียาแก้แพ้ดีๆ ก็แนะนำมาได้นะ ตอนนี้เรารอเพื่อนอยู่ ซึ่งก็กว่าเพื่อนจะมาถึงนะคะ กว่าจะ ได้เดินทางก็อีกสักพักเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้เห็นใส่หมวกนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราแบบพร้อมเดินทางอะไรแบบนี้นะ ความจริงก็คือเรามากันตอนเย็นแล้ว นี่คือตอนนี้คือกำลังจะห้าโมงเย็นกำลังจะห้าโมงเย็นแล้ว แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงส่องเข้าตาเราแล้วเราก็ไอ้ที่บังแดดนี่ก็ไม่ได้ช่วยเลยจ้า กูเตี้ยจ้า ก็ต้องเอาหมวกมาใส่บังแดดเอานะคะ <laughs> ไม่ได้มีเหตุผลอื่นอะไรเลย ฉะนั้นแต่ว่ายังไงก็ก็รอเพื่อนด้วยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนเพื่อนมาถึงแล้วว่าเราจะเดินทางไปถึงบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งตอนกี่โมง แล้วไปเจอกันจ้า
ถึงแล้วจ้า
ใช่ อันนี้แพงกว่านะ
ทุกอย่างเลย
อันนี้แพงกว่านะ
ใช่ไล่ไล่จากจังหวัดออกมา
แต่ว่าอันนี้จะหวานแล้วก็เปรี้ยวกว่า
มันนานหรือเปล่าคะ มันเก็บไว้นานหรือเปล่า อันนี้ซื้อมาสองปีแล้วนะ เฉพาะที่ซื้ออะ
ซื้อซื้อซื้อน่ะไม่มีผล
อ้าวเป็นวิดีโอ
กูถ่ายว่ากูมาถึงแล้วไง กูมาถึงแล้วนะ
ไปแต่ละที่
ไม่แรง
แต่ละที่
เพราะว่าเราจะรู้สึกว่า
ดูกับข้าวซะก่อนดูกับข้าวซะก่อน
มันจะหวานแล้วก็เปรี้ยวกว่า
ว้าวว้าวว้าว
เนี่ยแดกผักไปเลย
เว้ย
อยากให้ชิมอยากให้ชิมทุกคนจะได้รู้รส
ไม่กินผักหรอกนะ
ผิงไฟ
ใช่ไม่ได้บอก
เวลาอากาศเย็นๆอย่างนี้ก็ต้องผิงไฟนะจ๊ะ
มันจะกินไปเอามาเลย
ควันเข้าตา
ไปเอา อะไรที่ห้ามอ่ะ
เตี้ยเตี้ยเปิดไฟสิ
กูถ่ายวิดีโอการตั้งเต็นท์มึงอยู่นะเนี่ย
กลางข้างล่างเลย เนี่ยผมว่าไป
โอเค เดี๋ยวเปิดไฟให้ก็ได้ เราจะมานอนดูดาวกันที่นี่นะจ๊ะ มึงเห็นใจยูทูบเบอร์มือใหม่หน่อยค่ะ ผู้ติดตาม แปดสิบ คนจ้า เร็วร้องเพลงให้หน่อย
ร้องเพลงนี่นะ
ร้องเพลงให้ด้วย มึงแยกจากกันยังไงกล้องกูมันก็เห็นหมดนั่นแหละ
ใช่ คือไฟมันมา แบบแอปเปิดเพลงได้ปะ
ผิงไฟให้หน่อย
นี่ต้องผิงไฟ
ร้องเพลงเลย เพลงผิงไฟอ่ะ เพลงผิงไฟอ่ะ อ่ะพี่ลมให้กูหน่อย
ดูเพลงเพลงลูกเสือแล้วแหละ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเจอจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน
น่าจะมี น่าจะมีกีตาร์เนาะ
ใช่ไง กูถึงได้บอกว่ากูต้องการกีตาร์
ฟังถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาว เรามากันหรือยัง
ให้ดูสภาพเต็นท์นะคะ เต็นท์พับเต็นท์ล้มไปแล้วจ้า
ลมแรงไหมไม่แรงจ้า
ลมไม่แรงจ้า
เต็นท์เราง่วง
เต็นท์พักผ่อนจ้า เต็นท์นอนไปแล้วจ้า
เอาไม่ต้องกางนะเพราะว่ามันไม่ได้บอกแม่ เฮ้ยเจ๊เป็นเนี่ยทำไมรอดอ่ะเต็นท์เขานอนง่วงไปหมดแล้ว
แล้วทางผู้ชายมันไม่เร่งอ่ะ
ใจร้ายอ่ะ
เร่งอยู่ทำไมอ่ะ
ใจร้ายอ่ะ
ไม่ไม่เอาทางผู้หญิงผมเป็นห่วงเพราะว่าเป็นเป็นแก้ผมแล้วหัวหัวทางผู้ชาย รออะไร กับคำว่าหักเพราะว่าเลยสิบปีแล้วนะ มันควรถึงไหมสิบปี บางคนอ่ะ
ก็ยืนยาว
ก็ใช่ไงผมไม่ยอม อ้าว
เช้าแล้วจ้า อืม
หาพี่ก๊อฟน้องเพชรอะนะ
หมูกระทะตอนเช้าจ้า พี่สายกินหรือยังคะ
กำลังจะเริ่มค่ะ
เย้
ครั้งแรกที่กินหมูกระทะตอนเช้า
ใช่เป็นครั้งแรก
ได้เอาอันนั้นมา ไปรับแม่
ไม่มีตรงนี้ได้นี่ไออะไรนะ น้ำมันหอย
เออ จะได้หมักไส้ ไส้ย่าง
ใช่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  ปิ๊กมันต้องกินลากยาวแน่เลยอะ
เอาแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพิ่งมาปิดคลิปเอาตอนนี้ คือแบบ เมื่อวานอ่ะ ไม่ใช่อะไรเลย ที่ไม่มาปิดคลิปเมื่อวาน เพราะว่า อาการแพ้ที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนะ มันแรงขึ้น <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินของที่แพ้เสร็จแล้วเราก็ไปดื่มมาเนาะ มันก็ เลยทำให้ อาการหนักยิ่งขึ้น ก็คือเนี่ยดูหน้าดูหน้า บวมจ้า คือเมื่อวานอ่ะ เรียกว่าตาปิดแล้วหน้าบวมบวมแบบอย่างนี้เลยอ่ะ เราคิดว่ามันเป็นเพราะ ข้าวเกรียบนะ ข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ <laughs> สงสัยคงต้องไปตรวจกันดีๆแล้วล่ะเนาะ น่าเบื่อมากเลยอ่ะ อาการแบบนี้น่ะ ใช้ชีวิตไม่สนุกเลย แต่ว่าก็อย่างว่านะ คือ เอาเป็นว่าเราไปเที่ยวที่จังหวัดสุรินทร์มานะ ไปเนี่ยแค่ไปหาเพื่อนเท่านั้น <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรเลย คือเราไปหมู่บ้านช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ เราไม่ได้ถ่ายรูปช้างมาเลยจ้า มีแค่ <laughs> ความจริงอะมีช้างเดินผ่านนะ แล้วก็เช้ามาได้ยินเสียงช้างร้องอะไรเต็มเลย แต่แบบ ไม่ได้ถ่าย คือ ตะดึมตะดือตะดึมตะดือ <laughs> มันก็เลยไม่มีช้างมาให้เห็นนะ เอาไว้คราวหน้าถ้าได้ไปอีกจะต้องพยายามถ่ายรูปช้างกลับมาให้ดูให้ได้นะคะ น่ารักมาก ช้างน่ารักมาก ช้างเดินผ่านไป ช้างไปทำงาน <laughs> ก็ ถามว่าสนุกไหมสนุกมาก ได้เจอเพื่อนแล้วแบบ happy อ่ะ คือเพื่อนไม่ได้มานานมากแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เจอนานมาก ไปแบบ ไปกันตอนเย็นๆเลย ซึ่งก็คือแบบอย่างที่เห็นก็คือมืดเช้าก็คือกลับมา เพราะเพื่อนอีกคนคือไปทำงานจ้า เอาเป็นว่าโอกาสหน้าเราจะ หา รูปวิดีโออะไรมาลงให้ได้เยอะกว่านี้ให้ได้นะ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตาเราหน้าเราที่กำลังบวมอยู่ด้วยคอเรา เออ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วโอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า